วันนี้พายุฤดูร้อนถล่ม 15 จังหวัด 30% เน้นๆ 11-12 มีนาคม ฝนเคลื่อนมาภาคกลาง 13-17 มีนาคมฝนลดลง และ 18-20 มีนาคม รับมือพายุฤดูร้อนชุดต่อไป ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 8 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา พื้นที่ฝนในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 10-11 มีนาคม ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และโทษจากการเผาป่า จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ หลายที่เลยนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ในหลายพื้นที่ยังคงเฝ้ารอในด้านของฝนที่จะมาช่วยเติมเต็มน้ำในการทำเกษตรกรรม เพราะในหลายพื้นที่ในช่วงนี้เข้าสู่สภาวะของความแห้งแล้ง และนะครับในด้านของปัจจัยของการเกิดฝนก็เกิดได้ยากได้เย็นซะเหลือเกิน ซึ่งพื้นที่ฝนก็ตกแค่ในบางจุด แต่ก็เป็นจุดเล็กๆ บางพื้นที่ก็สมหวัง แต่ในบางพื้นที่ก็ผิดหวัง ส่วนพื้นที่ที่สมหวังก็ดีไปหน่อยนะครับในช่วงนี้ เพราะเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรของชาวบ้าน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดย 9-10 มีนาคมที่ผ่านมา ชาวนาโคราชดีใจ แห่สูบน้ำเข้านาหลังจากเผชิญความแห้งแล้งมานาน ตั้งแต่ช่วงฤดูฝนของปีที่ผ่านมา 2566 ดังนั้นนะครับพื้นที่โคราชนครราชสีมา ก็ได้รับอานิสงส์จากพายุฤดูร้อนทำให้มีน้ำไหลลงสู่คลองธรรมชาติ ชาวนาในพื้นที่อำเภอพิมายดีใจมากนะครับ ร่วมกันสูบน้ำใส่นากันอย่างคลึกครื้น เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการทำนาปลัง หลายพื้นที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งมานาน จนน้ำเหือดแห้งจนหมดคลองนะครับ ก็เป็นผลดีให้ในด้านของชาวนาได้สูบน้ำจากลำคลองมาใส่บริเวณพื้นที่การเกษตรของชาวนานะครับ โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า 9 มีนาคมที่ผ่านมา เกิดพายุฤดูร้อน ส่งผลให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะอำเภอพิมาย จักราช ห้วยแถลง และหนองบุญมาก ทำให้มีน้ำไหลลงพื้นที่ คลองฝายชะลอน้ำ คลองลำน้ำเค็ม ลำน้ำสาขาของน้ำมูลนะครับ ที่ไหลเข้าพื้นที่หมู่บ้านพุทรา ตำบลบางกาใหญ่ อำเภอพิมาย นครราชสีมา ซึ่งก่อนหน้านี้ประสบภัยแล้งนะครับ และการสูบน้ำทำการเกษตรจนเหือดแห้งไปหมด จนกระทั่งคืนของวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา มีฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก จากอิทธิพลของพายุฤดูร้อน ทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทั้งในลำน้ำเค็มและคลองสาขาส่งน้ำทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังหลายพื้นที่ นำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำเข้าสู่พื้นที่แปลงนาของตนนะครับ เพื่อให้ต้นข้าวได้รับน้ำเจริญเติบโต จนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนเริ่มถอดใจ เพราะข้าวยืนต้นตาย เกษตรกรไม่มีแหล่งน้ำเพาะปลูกในการทำเกษตรกรรมนะครับ จากปัญหาภัยแล้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ และในหลายพื้นที่ที่ไม่ได้รับฝน อย่างเช่นพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับ ก็เป็นผลเสียในช่วงนี้ เพราะน้ำนอกจากน้ำในการส่งน้ำจากคลองชลประทานก็ไม่มี และในบางครั้งนะครับ ในด้านของการขุดเจาะบาดาล น้ำก็แทบจะไม่ไหลแล้วในช่วงนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ได้แต่เฝ้ารอในด้านของพื้นที่ฝน แหงนคอมองฟ้า แหงนคอมองเมฆ ตกแล้วตกอีกแต่พื้นที่เดิมๆ ตกอยู่ 2-3 วัน พื้นที่อื่นก็ไม่ยอมตกนะครับ จากการดูโมเดลคร่าวๆของแอดมิน ก็เห็นในด้านของพื้นที่จุดฝนที่ตก ก็ตกแต่บริเวณพื้นที่เดิมๆ พื้นที่ที่ยังไม่ตกก็ไม่ตกเลย บ้านของแอดมินก็ยังไม่มีฝนเช่นกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ นอกจากฝนที่ตกยากตกเย็นในช่วงนี้แล้ว ก็สร้างความแห้งแล้งเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ผืนป่าในหลายพื้นที่เลยนะครับ ดังนั้นต้องเฝ้าระมัดระวัง ในเรื่องของความแห้งแล้ง การก่อให้เกิดไฟไหม้ในช่วงนี้ ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ ในด้านของเพลิงไหม้ก็ใช่ว่าจะเป็นผลดีนะครับ จะสร้างในด้านของกลุ่มควัน กลุ่มพิษ PM 2.5 และเดือดร้อน นอกจากพื้นที่ของตัวเองแล้ว พื้นที่ข้างเคียงก็ยังได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน ดังนั้นนะครับ แอดมินจะนำในด้านของกฎหมายของการเผาป่าในพื้นที่การเกษตร มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรับทราบนะครับ จะเสียสิทธิ์และมีความผิดอะไรบ้าง ในการเผาป่า จะมีความผิดทางกฎหมายอาญา มาตรา 220 แก้ไขเพิ่มเติม 2560 นะครับ ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท หากกระทำความผิดเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์สิน ตามที่ระบุไว้ตามมาตรา 218 ผู้กระทำต้องระวังโทษที่บัญญัติไว้ในมาตรา 218 นะครับ ซึ่งโทษรุนแรงกว่า และมีความผิดตามพรบการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 มาตรา 25 27 28 และ 74 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามเจ้าพนักงานท้องถิ่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังกระทบตามสิทธิ์ที่ควรจะได้รับจากภาครัฐ คือการเผาในพื้นที่การเกษตร อาจกระทบต่อสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากโครงการของภาครัฐ ประจำปี 2567 และอาจถูกระงับการนำข้อมูลทะเบียนการเกษตรไปรับความช่วยเหลือและการบริการจากโครงการหรือมาตรการของภาครัฐนะครับ เรียกกันได้เลยนะครับว่าทั้งความผิดต้องจำคุก มีทั้งความผิดการปรับ และสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปโดยปริยายนะครับ ดังนั้นนะครับ ขอให้งดในด้านของการเผาในช่วงนี้ นอกจากพื้นที่ความแห้งแล้งแล้วนะครับ ก็ยังคงมีผลดีจากในด้านของพายุฤดูร้อน แต่พายุฤดูร้อนไม่มากนะครับ แค่ในบางจุดบางพื้นที่ ซึ่งก็เป็นจุดเล็กๆ ตามที่แอดมินได้เน้นย้ำและแจ้งเตือนกันมาโดยตลอด เพราะฝนที่ตกจะไม่ตกแบบปูพรมเหมือนกับในช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะในด้านของสภาพอากาศก็จะไม่เอื้ออำนวย จากอะไร ก็จากปัจจัยคือความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามา จากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปในหลายพื้นที่ บวกกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาในระลอกนี้ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาไม่มาก บวกกับมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปะทะ จากในด้านของลมตะวันออกเฉียงเหนือ แต่มีความสวิงตัวนะครับ เพราะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วในช่วงนี้ ดังนั้นในด้านของอากาศที่แห้งในบางพื้นที่ โดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออก การเกิดฝนจึงเกิดขึ้นได้ยากกว่าบริเวณพื้นที่ภาคอื่นๆ แต่ก็ยังคงพอมีบางจุดเล็กๆ ที่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้ และบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่อยู่ในช่วงนี้ 10-12 มีนาคม 2567 โดยนะครับ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ออกมาประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน บริเวณประเทศไทยทางตอนบนเป็นฉบับที่ 8 ล่าสุด มีผลกระทบจนถึงวันที่ 10 มีนาคม 2567 ในวันนี้ โดยแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และบุรีรัมย์ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน โดยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย กรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์ ประกาศ ณ วันที่ 10 มีนาคม 2567 เวลา 5 นาฬิกา ส่วนการพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในวันนี้ ในด้านของพื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบน มากสุดจะอยู่ที่ 30% ที่ภาคตะวันออก รองลงมา 20% ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคอีสาน และ 10% ที่ภาคเหนือ และบริเวณพื้นที่ภาคกลาง และต้องเฝ้าระวังอากาศร้อนกันต่อ ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนและลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่าง ส่วนภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเข้ามา 20% และฝั่งตะวันตกฝน 10% และจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตก เพราะฝนน้อย ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 10-11 มีนาคม 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 16-26 องศาและสูงสุด 35-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม เลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศา และสูงสุด 31-36 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 35-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา และสูงสุด 32-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศา และสูงสุด 32-36 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และหลังจากนี้เป็นต้นไป 11 มีนาคม 2567 ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก อีสานทางตอนล่างและภาคใต้ทางตอนบน 12 มีนาคม ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้ทางตอนบนและอีสานทางตอนล่าง 13 มีนาคม ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทางตอนบน 14 มีนาคม ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทางตอนบน ซึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมจนถึง 17 มีนาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง 15 มีนาคม ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลาง 16 มีนาคม ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคใต้ 17 มีนาคม ฝนบริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ 18 มีนาคม พายุฝนฟ้าคะนองจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง โดยจะเริ่มจากอีสานฝั่งตะวันออก อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ทางตอนบน 19 มีนาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นทุกภาค ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทางตอนบน ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งคาดว่าใกล้วัน ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา จะออกประกาศแจ้งเตือนกันต่อไปนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ